ต่อเลยฮะ
ค่ะต่อนะคะ 4.1.2 การคัดเลือกชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นนะคะ 1 ชุมชน 1 องค์กรนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ 4.1.1 นะคะ ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในปี 67 นี้นะคะก็ยังคงเดิมค่ะในเอกสารหมายเลข 1 นะคะ ท่านจะเห็นได้ว่าการประเมินเนี่ย ศูนย์คุณธรรมแห่งชาติหรือกรมการศาสนาในฐานะคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมในระดับชาติ ร่วมกันของ องค์กรหน่วยงานและก็ชุมชนอำเภอด้วยนะคะในการที่จะ 5.1 นะคะจะเป็นการคัดเลือกชุมชนองค์กรและอำเภอต้นแบบโดดเด่นนะคะตามเกณฑ์การ
การกำหนดเป้าหมายไม่น้อยกว่า 4 เรื่องที่สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย เกณฑ์การประเมินข้อ 3
ลำดับแรกเลยนะคะ ชุมชนคุณธรรมวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารค่ะ
ที่อำเภอดอนพุธจำนวนทั้งสิ้น 24 ราย ก่อให้เกิดมูลค่าและการหมุนเวียน
ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนคุณธรรม โดยยึดมั่นในหลัก
ในอำเภอหนองแซงนะคะ เนื่องจากเราเป็นอำเภอเล็กนะคะ แล้วก็เป็นอำเภอชนบทนะคะ
ครับจะขออนุญาตมากล่าวสรุปตัวผลการดำเนินการโครงการอำเภอคุณธรรมต้นแบบนะครับซึ่งอำเภอดอนพุธครับได้มีการ
วันนี้นะคะจะมีสิ่งกระตุ้นนะคะ สิ่งเร้าภายนอกเช่นสื่อโซเชียล ธรรมนะคะ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาสู่
ก็ครบถ้วนนะครับก็ ขอ